สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพาไปดูงานโครงหลังคาโรงรถกันนะครับ การที่เราจะทำหลังคาโรงรถที่บ้าน เราจะต้องคำนึงถึงให้เหมาะสมกับพื้นที่ใช้สอยภายในบ้านของเราว่า ป้องกันแดดป้องกันฝน และสามารถเป็นพื้นที่ใช้อเนกประสงค์ได้มากน้อยขนาดไหน การออกแบบดีไซน์จะต้องให้ลงตัวกับพื้นที่บ้านของเรา อุปกรณ์ได้มาตรฐานความคงทนแข็งแรงใช้งานได้นาน สิ่งที่สำคัญเลยนะครับ ฝีมือช่างจะต้องไว้วางใจได้ ราคาจะต้องประหยัดและเป็นกันเองครับ ครับทีนี้เรามาดูโมเดลที่เขาออกแบบมาให้ลงตัวกับพื้นที่ใช้สอย ส่วนสำหรับตัวนี้ก็หน้างานจริงที่เราจะทำหลังคาโรงรถนะครับ ส่วนอุปกรณ์ก็จะมีพวกเหล็กกล่อง แล้วก็สันไทยสำหรับในการมุง การที่เราจะทำหลังคาโรงรถเราก็จะต้องทำการขุดหลุมฐานเสานะครับ เพื่อที่จะรับน้ำหนักของเสาโรงรถ ขนาดของหลุมที่เราทำการขุดคนนี้ก็น้องเจนนะครับ ผู้ช่วยส่วนคนนี้ช่างเหี่ยว ส่วนหัวหน้าช่างก็ช่างสวัสดิ์ของเราเหมือนเดิมนั่นแหละครับ ขนาดหลุมที่เราทำการขุดก็ขนาด 50คูณ50 ความลึกก็อยู่ที่ประมาณ 50 เซนส่วนเหล็กที่ใช้ก็ขนาด 4 หุนในการฝากในการเทนะครับ เราก็ทำการเท เมื่อเราทำการเทเสร็จเราก็จะทำการคนนี้ช่างสวัสดิ์หัวหน้าใหญ่นะครับ เมื่อเราทำการคนนี้ช่างสัน เมื่อเราทำการเทเสร็จเราก็จะทิ้งไว้ประมาณสักวันสองวันเราถึงจะทำการตั้งเสา ครับเมื่อเราทำการเทเสร็จทีนี้เราจะตั้งเสาเหล็กที่เราทำการเทเอาไว้ตัวนี้เราจะทำการตัดออกนะครับ มีอยู่ 4 มุมด้วยกัน หลังจากนั้นเราจะนำแผ่นเพจตัวนี้มาวางทับ แล้วก็ทำการเชื่อมติดให้แน่นเลยนะครับ แผ่นเพจที่ใช้ก็อยู่ที่ประมาณหน้า 6 ถึงหน้า 7 เมื่อเราทำการเชื่อมติดให้แน่น หลังจากนั้นเราก็จึงจะทำการตั้งเสา ส่วนเหล็กที่ใช้ในการทำเสาก็คือเหล็กกล่องขนาด4คูณ4ตัวนี้ความยาวอยู่ที่ประมาณ3เมตร30นะครับ เมื่อเราทำการวัดได้ขนาดตัดเสร็จทีนี้เราก็ทำการติดตั้งหรือว่าทำการตั้งเสาขึ้นมาให้ได้ระดับทีนี้เรามาฟังเสียงช่างสวัสดิ์กันสักนิดหนึ่ง
คือแล้วแล้ว ตอนแล้วแล้วจังสิเขาแบบเทขึ้นมาจักหน่อย แล้วมันอมเขต
โอ้ไม่ถึงจะเท่อยู่ว่าสอครับ
เทอมขึ้นมามันอยู่ประมาณนี้มันอมเขตไว้มันจังข้อเสามันยังบ่ขาด
ครับเราถึงว่าเป็นสนิมมาสอครับ
ครับ ครับ
ส่วนสำหรับของการตั้งเสาโรงรถนะครับ เราจะต้องหาแนวระดับแนวตั้งโดยการใช้ดิ่งในการทิ้งดิ่งลงมาเพื่อให้ได้ระดับแนวตั้งของเสาที่เที่ยงตรง
ไม่มีการตายตัว
เมื่อเราได้ระดับที่นี้เราก็ค้ำยึดเอาไว้ก่อนให้เขาอยู่ในระดับแนวตั้งที่ตรงนะครับ พอต้นที่1เสร็จทีนี้เรามาหาต้นที่2กันต่อเลยนะครับ ทิ้งดิ่งลงมาให้ได้ระดับแนวตั้งที่ตรง หลังจากนั้นเราก็ทำการยึดเอาไว้ ส่วนด้านในเราก็จะทำการติดอเสส่วนเหล็กอเสหรือว่าคานอเสตัวนี้เราก็จะใช้เหล็กขนาด2x4 ความยาวอยู่ที่ประมาณ6เมตร30นะครับใช้สกรูเกลียวปลายสว่าน4นิ้วยิงเข้าไปยึดกับเหล็กด้านในของตัวบ้านเพื่อให้เกิดความแข็งแรงนะครับเพื่อรับน้ำหนักได้ดีของโครงหลังคา ส่วนด้านนอกเราก็ทำการขึ้นอเสระหว่างเสาที่เราทำการตั้งเสาเอาไว้2ต้นนะครับแล้วก็ทำการยึดให้แน่นทั้ง2ด้านเลยนะครับ เมื่อเราทำการเชื่อมยึดอเสเข้ากับเสาทั้งสองต้นเสร็จเรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นเราก็จะทำการติดจันทันต่อเลยนะครับส่วนเหล็กจันทันเราก็จะใช้เหล็กกล่องขนาด2x4 เท่ากับอเส ก็ความยาวอยู่ที่ประมาณ4เมตรนะครับความห่างอยู่ที่ประมาณ80ไม่เกิน120เซนนะครับ เมื่อเราทำการติดจันทันเสร็จทีนี้ก็จะมีแปรบนของหลังจันทันเหล็กตัวนี้เราก็จะใช้ขนาด2x2 นิ้ว สามารถที่จะติดตั้งได้2แบบ1วางบนหลังของจันทันได้เลย แต่สำหรับตัวนี้เขาออกแบบมาให้อยู่เสมอกับจันทันนะครับความห่างก็อยู่ที่ประมาณ80ไม่เกิน120เซนเหมือนกันนะครับ
เดี๋ยวจะเขียนอยู่ จะเขียนเอา ครับ
กับส่วนด้านบนของหลังคานะครับเมื่อเราไล่ติดแปรบนจันทันเสร็จ นะครับทีนี้เรามาดูส่วนหน้าของ โรงรถกันบ้างนะครับก็จะมีระแนงบังตาอยู่2ด้านด้านข้างกับด้านหน้า เราก็ทำการ เชื่อมโครงขึ้นมาก่อนเลยนะครับความห่างของตั้งก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ80เซน ก็ไล่เชื่อม หลังจากนั้นเราถึงจะยิงไม้ระแนงทีหลังเมื่อเราทำการยิงหรือว่าเชื่อมโครงเสร็จที่นี้ก็จะทำการทาสีกันสนิม เพราะว่าโรงรถอยู่ด้านหน้าก็จะถูกฝนนะครับถูกความชื้นก็จะทำให้เกิดสนิมอายุการใช้งานของเหล็กก็จะน้อยดังนั้นจำเป็นจะต้องทาสีกันสนิมเอาไว้ก่อน เมื่อเราทำการไล่เก็บสีกันสนิมเสร็จทีนี้เรามาดูส่วนล่าง ด้านข้างตัวนี้ก็จะมีระแนงบังตาเหมือนกันนะครับ แล้วก็ทำการยิงโครงขึ้นมาความห่างของตั้งก็อยู่ที่ประมาณ80เซนส่วนไม้ระแนงที่เรานำมาทำการติดตั้งก็ความยาวอยู่ที่ประมาณ3เมตรความหนาอยู่ที่ประมาณ 0.8 ก็ไล่ยิงนะครับ เวลายิงก็ให้หัวเขาจมเข้าไปในไม้เวลาเก็บสีนะครับก็จะไม่เห็นหัวของสกรูงานก็จะออกมาสวยเมื่อเราทำการยิงด้านล่างเสร็จทีนี้เราไปดูส่วนด้านบน ส่วนด้านบนตัวนี้ความห่างของไม้ระแนงที่ทำการยิงจะห่างมากกว่าด้านล่างนิดนึงนะครับส่วนด้านล่างความห่างก็อยู่ที่ประมาณ2เซนส่วนด้านบนน่าจะอยู่ที่ประมาณ5เซนนะครับเพื่อให้เกิดการระบายอากาศได้ดี เมื่อเราทำการไล่ยิงส่วนบนให้เสร็จเลยนะครับเมื่อยิงเสร็จนะครับงานต่อไปก็ติดไม้เชิงชายไม้เชิงชายที่เราจะทำการติดก็ใช้ หน้า8นะครับในการยิงด้านข้างกับด้านหน้า เมื่อเราทำการไล่ยิงติดไม้เชิงชายเสร็จทีนี้ส่วนต่อไปก็จะเป็นส่วนของหลังคาเราก็จะทำการมุงหลังคาต่อเลยนะครับ ส่วนสำหรับการมุงหลังคาส่วนนี้เราก็จะใช้สันไทยในการมุง ส่วนการใช้สันไทยในการมุงหลังคาก็จะมีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับ ข้อดีคือประหยัดค่าใช้จ่ายประหยัดค่าแรงงานก็ออกมาเร็ว ส่วนข้อเสียนะครับ เมื่อเกิดความร้อนมากๆเขาสามารถที่จะถ่ายเทความร้อนจากด้านบนสู่ด้านล่างได้ดีนะครับ ถ้าเราอยู่บริเวณด้านล่างใกล้ๆนะครับ ก็จะเกิดความร้อนมากนะครับ เมื่อเสร็จเรียบร้อยทีนี้ก็จะเป็นงานสีเข้ามาทำการเก็บ แล้วก็งานระบบไฟก็จะมาทำการติดตั้งไฟลงรถนะครับ เมื่องานสีงานระบบไฟออกมาเสร็จเรียบร้อย ก็ถือว่าไม่ขี้เหร่เท่าไหร่ก็โอเคอยู่นะครับ งบหลักหมื่น ถ้าสนใจก็สามารถที่จะติดต่อกับช่างสวัสดิ์โดยตรง หรือว่าปรึกษากับช่างสวัสดิ์ของเราได้เลยนะครับ ที่เบอร์โทร 0864037051 สำหรับวันนี้คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ